ต่างกันตรงที่ จริงๆตอนที่เขียนบทก็ไม่ได้คิดว่ามันต่างกันแต่นี่ <coughs> พอนักแสดงเปลี่ยน
ครับ
ไอสิ่งที่ ดาวิกาเขาเอามาด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำมาหรือว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วมันติดมาว่าความเป็นเขาอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็เปลี่ยนตัวละครตัวนี้ไปเหมือนกันเอาถ้า ชัดๆที่สุดก็คือตอนที่หมิวเล่นเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตุ้มนี่มันจะดูเป็นคนปกติมากหมายถึงว่า ดูเป็นคนซวยคนหนึ่งจริงๆอ่ะ
ครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศจริงๆ
ดูภายนอกก็เหมือนผู้หญิงทั่วไป
แล้วก็จะรายล้อมด้วยไอ้พวกโจรติงตองติงตองใช่ป่ะ
ครับ
ทีนี้ พอเป็นเขาเนี่ย ตุ้มเนี่ย มันก็ไม่ได้ innocent เหมือนกับฉบับของหมิว ตุ้มในเรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนกับ ก็ป่วยๆก็มีความป่วยอยู่เหมือนกัน แบบ
ดูข้างนอกก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรสักอย่าง
ไม่รู้อ่ะเราดูการแสดงของเขาอ่ะมัน เราไม่กล้าไปยุ่งเลย
ในยุ่งในด้านไหนต้อมในเรื่องของการปรับ character อย่างเงี้ย
กำกับอ่ะลองกำกับไม่กำกับดีกว่า
เออแปลกดีเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะผม
ไม่แต่เราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เวลาเราเป็นผู้กำกับเรา ก่อนจะเริ่มถ่ายก่อนเราจะเห็นตรงหน้าเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครแบบเนี้ย เราคิดอะไรก็ได้เราคิดว่าเราจะ control เขายังไงก็ได้อยากให้เขาซ้ายหันขวาหันก็ได้
ครับ
แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆตรงแล้วอะ ถ้าเราเป็นคน sensitive หน่อยเราจะรู้ว่า เฮ้ยนี่ไปในทางที่แบบ น่าสนใจกว่าที่กูคิดเยอะ แล้วพอมันถ้าเรา detect ตรงนั้นได้ เราก็จะไม่ยุ่งกับเขา
มันคือ magic moment นะ
ใช่แล้วเราก็จะคล้ายว่าเหมือนกับแตะๆไปดูห่าง
ฝน ถ้าแกตื่นขึ้นมาแล้วเจอกล่องใส่เงินวางหน้าห้องแกจะทำไงวะ
ตลกปะเนี่ย ปัญหาชาวเหรอ แม่งไม่เหมือนในหนังไปหน่อยเหรอวะ
คุณผู้หญิงเห็นกล่องพัสดุที่มาวางหน้าห้องบ้างไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ไอ้เบิ้มน่าจะเป็นคนเชิดเงินไป ผมคิดว่ามันน่าจะรู้จักกับผู้หญิงเจ้าของห้องนี้ด้วย
คุณตุ้มนี่แปลกเว้ย งานการไม่ทำแต่วิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันนี่
ผมหน่วยสืบราชการลับของกรมตำรวจครับและอยากจะขออนุญาต ปีนระเบียงห้องคุณดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณตุ้มถูกหวยมาครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
คือไอ้เงินที่เราตามหากันตั้งแต่เช้า แล้วดันไปโผล่ในห้องคุณตุ้มอะไรเนี่ย
เห็นรังแบบนี้เราสยองอะพี่
เราทำอะไรครับ
มาแจ้งความค่ะ
แจ้งเรื่องอะไรครับ
ฆาตกรรมค่ะ
ได้คิวหรือยังครับ